อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นด็อกเตอร์ API อาการก็คือปุ่มมันเสียนะครับ ปุ่มเนี่ยผมมีเป็นถุงๆเลยนะ มีอะไรเปลี่ยนเป็นถุง ปุ่มมันเสียมันกดปุ่มตกลงกดปุ่มโอเคไม่ได้นะครับ แล้วก็มันมีสายแพร่บางช่วงที่มันขาดอยู่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเลยแล้วกัน เปิดแล้วก็กดติดใช้ได้ปกติแล้วนะฮะ นี่นะฮะคือปุ่มเลือก ปุ่มกดโอเค ปุ่มที่มันมีปัญหา โอเคกดผิด ไปเลือกเข้า Big Byte โอเค กลับไปใช้ได้ปกตินะครับ ค่าพารามิเตอร์ นะครับ อันนี้ผมกดออก นะครับ นะครับ กลับมาใช้ได้ปกติครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวติดต่อกับเจ้าของแล้วก็ส่งกลับแล้วกัน นะครับ ตามนี้ครับ ถ้าใครมีก็ส่งเข้ามาเนาะ